สวัสดีค่ะ ดวงดีกับเลขเด่นช่องแม่น้องแจงมาแล้วค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 24 กันยายน 2567 เนาะค่ะเนาะ แม่น้องแจงก็มาพบมาพ้อกับเอฟซีอีกคือเก่าจ้า คลิปนี้ก็เป็นคลิปของผู้ใหญ่ใจดีเด้อจ้า ผู้ใหญ่ใจดีได้ส่งแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปันเอฟซีแล้วเนาะค่ะเนาะ โค้งสุดท้ายค่ะ คลิปนี้เนาะค่ะ คลิปก่อนนี้แม่น้องแจงก็ได้ปล่อยไปแล้ว เป็นชุดเต็มของผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปันเอฟซีเนาะค่ะเนาะ แนวทางโค้งสุดท้ายของผู้ใหญ่ใจดีสิเป็นตัวใดนั้น เฮาก็ไปรับชมรับฟังกันเนาะค่ะ ก่อนจะไปรับชมรับฟัง แม่น้องแจงก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่น้องแจงด้วยนะคะ แม่น้องแจงก็สิได้ไปหาแนวทางดีๆ มาต้อนมาฝากเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละค่ะ แนวทางโค้งสุดท้ายของผู้ใหญ่ใจดีวิ่งบนล่าง 0 เด้อค่ะเด้อ เพิ่นวิ่งบนล่าง 0 โค้งสุดท้ายนะคะ ให้ 90 กับ 80 เนาะค่ะเนาะ เน้นที่ 90 สามตัวหางเดียวเด้อค่ะ 790 ส่วนล่างเพิ่นเน้นให้ 80 เนาะค่ะ แม่น้องแจงฟ้าวรวบรัดตัดตอน เอาโค้งสุดท้ายให้เบิ่งก่อนเด้อจ้า จักหน่อยแม่น้องแจงจั่งสิเอาชุดเต็มขึ้นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะค่ะเนาะ นี่แหละค่ะ แนวทางโค้งสุดท้ายของผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะ ชอบกะจัด ขัดกะผ่านเด้อจ้า ใช้เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแจงบ่สนับสนุนการพนันเด้อค่ะ แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกเทื่อนึงเด้อจ้า ที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปันเอฟซีเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อจ้า เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่น้องแจงสิเอาชุดเต็มของผู้ใหญ่ใจดีขึ้นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อจ้า ค่าผู้ใดพลาดคลิปที่ผ่านมาของผู้ใหญ่ใจดีเนาะค่ะเนาะ ว่าชุดเต็มของเพิ่นมีตัวใดแน่เนาะค่ะ เดี๋ยวแม่น้องแจงสิเอาขึ้นให้เบิ่ง นี่เนาะค่ะเนาะ แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีชุดเต็มเนาะค่ะ นี่ค่ะ วิ่ง 0 บนล่างนะคะ นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอเลยนะจ้า แม่น้องแจงบ่อ่านเนาะค่ะเนาะ อันนี้แม่น้องแจงก็ได้ปล่อยไปแล้ว บาดนี้ก็เป็น เอามาขึ้นให้เบิ่งอีกเทื่อนึง เพราะว่าย้านเอฟซีหรือว่าบางคนพลาดคลิปที่แล้วมาเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดเห็นแล้วก็ผ่านๆ ซะก่อนเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ใช้เป็นแนวทางหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้า แม่น้องแจงบ่สนับสนุนการพนันเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ เฮาก็มาเว้ากันเรื่องดวงเนาะค่ะ เดี๋ยวแม่น้องแจงสิเอาโค้งสุดท้ายขึ้นให้เบิ่งอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ เฮาก็มาเว้ากันเรื่องดวงเนาะค่ะเนาะ ใครที่สนใจอยากดูดวงผ่านช่องแม่น้องแจง ดูฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะเด้อ สแกน QR code ไลน์ เพิ่มเพื่อน ทักหาแม่น้องแจง ทักว่าจั่งใดก็ได้จ้ะ ให้แม่น้องแจงรู้ว่าสนใจอยากดูดวงอะนะ มีคำว่าดวงอิหยังก็ได้แล้วค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ ดูผ่านช่องแม่น้องแจงฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะเด้อ อาจารย์ฟีน่าเป็นผู้เบิ่งเด้อจ้า บ่แม่นแม่น้องแจง อาจารย์ฟีน่าเป็นคนซัพพอร์ตช่องแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ ดูดวงให้ FC YouTube ช่องแม่น้องแจง เพื่อเป็นการสมนาคุณ FC YouTube ช่องแม่น้องแจงเด้อค่ะเด้อ อาจารย์ฟีน่ามาเบิ่งดวงให้ค่ะ แต่ว่ารอคิวเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแจงก็เปิดรับสองเทื่อเดือนหนึ่ง กับวันที่ 2 ของทุกเดือนถึงวันที่ 10 ของทุกเดือนเนาะค่ะ อีกเทื่อหนึ่งแม่น้องแจงก็เปิดรับวันที่ 18 ของทุกเดือน ถึงวันที่ 25 ของทุกเดือนเนาะค่ะเนาะ แม่น้องแจงก็เว้าจั่งซี้ซุคลิปเนาะค่ะ เปิดรับวันที่ 26 แม่น้องแจงก็สิทยอยตอบดวงคืนไปให้เนาะค่ะ ก็จัดคิวเด้อจ้า เป็นคิวเนาะค่ะเนาะ อาจารย์ฟีน่าก็สิสละเวลามาเบิ่งตั้งแต่วันที่ 26 เป็นต้นไปเนาะค่ะ เพิ่นก็สิเริ่มมาทยอยตอบตามคิว ผู้ใดส่งมาก่อนแม่น้องแจงก็ตอบให้ก่อนจั่งซี้นะ ส่วนใครไม่อยากรอคิวนะคะ ที่เว็บอดวงเลยเด้อจ้า อาจารย์ฟีน่าดูดวงอยู่ที่เว็บอดวงนะคะ เอาขึ้นให้เบิ่งนี่แหละจ้า ดูผ่านอาจารย์ฟีน่าไม่ต้องรอคิวเลยจ้า เพิ่นเบิ่งประจำอยู่หม่องนี้ล่ะจ้า เว็บอดวงนี่ล่ะค่ะ ผ่านช่องอาจารย์ฟีน่ามีค่าใช้จ่ายจ้า 90 บาท ค่าดูเริ่มต้นเด้อค่ะเด้อ สนใจอยากดูดวงเรื่องหยังก็ทักหาเพิ่นเบิ่ง คุยกับเพิ่นตรงๆ เลยเด้อค่ะ อาจารย์ฟีน่าก็สิตอบคำถามทุกคำถามเลยเด้อจ้า เพิ่นดูอยู่ประจำช่องเว็บอดวงเนาะค่ะเนาะ ค่าดูเริ่มต้น 90 บาท อาจารย์ฟีน่าก็มีทางติดต่ออยู่สองช่องทางเนาะค่ะเนาะ อีกช่องทางหนึ่งก็นี่ค่ะ เฟซบุ๊กเนาะค่ะเนาะ ทักหาอาจารย์ฟีน่าได้เลยเด้อค่ะเด้อ นี่แหละค่ะ ดวงความรัก ดวงการงานการเงิน โยกย้ายถิ่นฐาน หรือว่าสิเปลี่ยนงาน หรือว่าสิสอบเข้าบรรจุ หรือว่าอิหยังก็ลองทักลองเบิ่งค่ะ อาจารย์ฟีน่าดูดวงอยู่ที่เว็บอดวง แล้วก็เฟซบุ๊กเด้อค่ะเด้อ ทักหาเพิ่น ค่าดูเริ่มต้น 90 บาทจ้า บ่ต้องรอคิวค่ะ ทักหาเพิ่นตรงๆ เลย บ่ต้องผ่านแม่น้องแจงอะนะ แม่น้องแจงกะเบิ่งกับเพิ่นนี่แหละจ้า จั่งได้มาเป็นแม่น้องแจงมื้อนี้ ได้มาเฮ็ดยูทูบก็ย้อนเพิ่นนั่นล่ะจ้า ซุกใส่แม่ใจผู้หนึ่งเด้อ แม่ใจก็ดูดวงกับเพิ่นนั่นล่ะ เพิ่นก็เลยได้มาเป็นอาจารย์แม่ใจอยู่เท่าซุมื้อนี้ <laughs> อาจารย์ฟีน่าดูดวงแม่นเด้อจ้า สำหรับแม่น้องแจงเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่น้องแจงเป็นคนงมงายนั่นนะ <laughs> คันว่าเชื่อก็สิเกินไปโพดน่ะนะ ก็เลยจัดไปในประเภทงมงายซะ <laughs> เนาะค่ะเนาะ เว้านัวหัวม่วนกันเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ ดูผ่านอาจารย์ฟีน่ามีค่าใช้จ่ายเด้อค่ะ 90 บาท ค่าดูเริ่มต้นเนาะค่ะเนาะ ส่วนแม่น้องแจงไม่มีค่าใช้จ่าย ดูฟรีค่ะ แต่รอคิวเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะค่ะ เฮาก็มาเว้าเรื่องตัวเลขกันต่อเนาะค่ะเนาะ แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีโค้งสุดท้ายไปกลับบนล่างเด้อจ้า เน้นมาให้นะคะ วิ่ง 0 ตัวเดียวเด้อค่ะ เน้นให้ก็คือ 90 ตัวกันกับ 80 เนาะค่ะเนาะ สามตัว 790 นะคะ ส่วนล่างผู้ใหญ่ใจดีมักแฮงมักหลายคือ 80 เด้อจ้า เพิ่นก็เน้นล่างให้ กะไปกลับคือเก่าล่ะจ้า แนวทางของผู้ใหญ่ใจดีก็เป็นแนวทางไปกลับบนล่างเนาะค่ะเนาะ เพิ่นก็มีเลขชุดเต็มมาให้เบิ่ง เพิ่นก็มักจั่งซี้ แม่น้องแจงก็เอามาให้เบิ่งแบบนี้เนาะค่ะ จั่งใดแม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดี ที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปันเอฟซีเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวแม่น้องแจงจะเอาชุดเต็มขึ้นคู่ให้เบิ่งเด้อจ้า คือชุดเต็มงวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เนาะค่ะเนาะ ชุดเต็มของผู้ใหญ่ใจดีเด้อค่ะ อันนี้โค้งสุดท้ายของผู้ใหญ่ใจดี แคปหน้าจอเลยเด้อจ้า แม่น้องแจงก็ขอขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกเทื่อนึงเด้อจ้า ที่ได้นำแนวทางมาให้แม่น้องแจงแบ่งปันเอฟซีเนาะค่ะเนาะ นี่ล่ะค่ะ หยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้า บ่สนับสนุนการพนันเด้อจ้า แคปหน้าจอเลยเด้อค่ะ นี่ คลิปนี้เฮาก็เอาไว้กันส่ำนี้ซะก่อน คลิปหน้าเฮาก็จั่งพ้อกันใหม่เนาะค่ะ ขอให้เอฟซีมีความสุข อย่าเจ็บอย่าไข้ แล้วก็สุขภาพแข็งแรงทั่วหน้าทั่วตาเด้อค่ะ พ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ